สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินทะเลซีฟู้ดจ้าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสีแดงรสเด็ดของเฮาจ้ะทะเลมื้อนี้เฮาก็จะมีกุ้งสดนะคะมีแซลมอนแล้วก็มีหอยแครงลวกด้วยค่ะผักเครื่องเคียงจะมีใบสลัดมีแตงกวามีผักกาดขาวแล้วก็เบบี้แครอทแก้มด้วยกระเทียมโทนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ามาจ้ะมาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อ มันสินัวจังได๋ล่ะเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ของทะเลเหลือจ้ะ นี่แหละพี่น้องซื้อมาก็เลยต้องจัดให้มันหมดก่อนที่ว่ามันจะไม่สดนะคะ มื้ออื่นก็สิต้องเริ่มทำงานกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดสนใจนะคะกระเทียมโทน ล็อตนี้ใกล้หมดแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องมีทั้งกระปุกใหญ่นะคะนี่850 กรัมเด้อพี่น้องจ้านี่ ราคาอยู่ที่100 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะแล้วก็กระปุกเล็กแบบนี้นะคะ นี่70 บาทจ้ะ มาแรงมากเลยนะคะก็คือเนื้อล้วนนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับใครที่ซื้อแบบกระปุกใหญ่แล้วก็กระปุกเล็กไปแล้วพี่น้องว่าต้องเอา กระปุกละน้ำมันทิ้งเด้อค่ะเก็บไว้ในตู้เย็นซื้อแบบเนื้อล้วนไปนะคะพี่น้องจ๋า50 บาทนะไปฉีกแล้วก็เทใส่ไว้คือเก่าได้เหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าประหยัดน้ำพี่น้องแถมไม่ต้องแบบว่ากลัวมันหกเลอะเทอะนะคะมาพี่น้องมาจะจวดน้ำกันจ้ะ โอ้ยฉ่ำมากนะคะ อันนี้เบบี้แครอท น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ หอม จัดจ้านครบทุกรสมากเลยค่ะ พระเอกมิวสิกเพิ่นบ่กิน ของดิบจ้ะ เพิ่นนั่งตอบคอมเมนต์อยู่แล้วก็เฮ็ดบัญชีจ้ะ เมนูเรียกน้ำย่อยได้ดีมาก และแตกสดๆอยู่ แซลมอน โอ้ เริ่มหูออกเลยค่ะ ละมุน หวานมัน อันนี้แหละดองน้ำปลากวน ไว้ประมาณ 30 นาทีด้วยค่ะ อร่อยมาก ปัดปัดปัดอยู่ แซ่บจ้ะ กระเทียมโทนนี่มันกินง่ายนะคะ มีประโยชน์เรื่องของสุขภาพ แล้วก็ทำให้เราเจริญอาหารนะคะ กินอะไรก็อร่อย บ่ฉุนนะคะ ไม่เปรี้ยวไม่ขม ไม่เผ็ดนะคะ หวานพอดี ดองเข้าเนื้อพร้อมกินนะคะ กินกับของสดของมันแซ่บอะค่ะ ยิ่งตำบักหุ่ง โอ้โห ไปนำกันค่ะ โอ้ จัดจ้านมาก หอยแครงมันหน่วยหน่อยจ้ะ ฝาหน่อย แต่ก็แซ่บเด้ค่ะ ใหญ่หลายมันก็คาว แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดตั้งสูตรแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายังไม่พร้อมจำหน่ายนะคะ ตอนบักไง ไงแล้วนะ แซลมอนฉ่ำมากค่ะ แซลมอนใหม่ๆสดๆพี่น้อง มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แซ่บผู้ใดมักวาซาบิก็ใส่ไปแห้งโว้ยขึ้นหูดังแต่หล่ะบ่ค่อยมักวาซาบิจ้ะมันขึ้นหูดังไหมจ้ะ มีแมงวันเข้ามาตัวหนึ่ง แซ่บจ้ะ เมนูมัก กินจังใดก็แซ่บ ดีดเข้าตาเจ้าของ เอาอีกสัก 4-5 เม็ดเนาะ พ่อแฮม แก้มกุ้งแก้มแซลมอน แซ่บแฮมพี่น้อง แซลมอนพันกุ้งเนาะ บ่แม่นสารน้ำหยังดอกค่ะ สารน้ำยำนี่แหละ ทำแตงเขาข้อ โอ้เริ่มเผ็ดอ่ะ แซ่บ แล้วก็เผ็ดนะพี่น้องสะใจค่ะขนาดเดี๋ยววันนี้อยากจะไปแบบว่าไปแก้ม เบียร์จักหน่อยนะคะหลังไม่ได้พี่น้องเด้ออ่านส่วนอันนี้มันเป็นเบบีแครอทนะคะหาซื้อได้ตาม แมคโครกับมี่นะคะบางสาขา เดอะมอลล์เซ็นทรัล จะมีด้วยค่ะเซ็นทรัลเดอะมอลล์เนี่ยจะมีซะส่วนใหญ่นะคะแมคโครเนี่ยจะมีเฉพาะบางสาขาเด้อพี่น้องเด้อราคาไม่แพงค่ะแพ็คหนึ่งก็ กินได้บักหลายรอบอยู่จ้ะ รสชาตินะคะกรอบกรอบมันจะหวานหวานพอดีนะคะอร่อยดีกินง่ายค่ะแช่เย็นๆกรอบๆนะคะแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะโปรโมชั่นเด้อพี่น้องเด้อกระเทียมโทนนะคะกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ ของอีหลามี3ขนาดเด้อค่ะมี3แบบ อันนี้กระปุกใหญ่นะคะเนี่ย850 กรัมเด้อค่ะเด้อดองเข้าเนื้อพร้อมกินแล้วนะคะดอง1 เดือนประมาณเกือบ3 สัปดาห์เด้อค่ะพี่น้องจ๋าเข้าเนื้อพร้อมกินเรียบร้อยไม่เผ็ดไม่ฉุนนะคะพี่น้องจ๋าไม่เปรี้ยว กรอบหวานพอดีไม่เลี่ยนนะคะแซ่บ แนะนำเลยค่ะขายดีมากแล้วก็กระปุกเล็กนะคะ อันนี้กระปุกละ100 บาทไม่รวมค่าจัดส่งกระปุกเล็กนะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง70 บาทไม่รวมค่าจัดส่งเด้อค่ะ แล้วก็มาแรงแซงทางโค้งก็คือเนื้อล้วนนะคะ เนื้อล้วนนี่แพ็คละ150 กรัมเฉพาะเนื้อล้วนนะคะพี่น้องจ๋า ราคาอยู่ที่50 บาทเด้อพี่น้องแนะนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ใครสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า